หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้เวลาเกือบจะ สิบห้า นาฬิกาแล้ว ที่จังหวัดบึงกาฬนั้นฝนตกมาเมื่อคืนนะครับ ตกมาประมาณ สามทุ่มนะครับ จนกระทั่งถึงตอนดึกๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดตกแรงครับ ขณะนี้ก็สภาพบรรยากาศข้างบนนั้นก็ดูเมฆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เสียงฟ้าคำรามจากฝั่งภูเขาสปปฝั่งทางโน้นนะครับ น่าจะมีการตกมา ซ้ำอีกในวันนี้นะครับ จากการที่บึงกาฬนั้นฝนหยุดตกมาครบ สี่สิบ วันแล้วนะครับ เพิ่งจะมาตกมาเมื่อคืนนี้เอง เมื่อเช้านี้เราก็ได้ดำเนินการตัดหญ้าบริเวณใต้ทรงพุ่มทุเรียนต้นนี้ออก ด้วยเหตุผลที่ว่าเราจะเตรียมการหว่านจุลินทรีย์ผงแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีหลังจากที่มีการฝนที่ฝนตกลงมาใส่แล้วจะทำให้สภาพสภาพใต้ทรงพุ่มนี้มีความชุ่มพอเหมาะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ได้เอาปุ๋ยหมักมาใส่แล้วนะครับ นี่คือร่องรอยของการที่เราใส่ปุ๋ยหมัก จากนี้ไปแล้วเราจะใส่พวกจุลินทรีย์ต่างๆ หรือปุ๋ยเม็ด เราก็สามารถที่จะเอามาหว่านได้ เหมาะสมอย่างยิ่งครับ หลังจากที่ฝนตกมาเมื่อคืนนะครับ เราสามารถที่จะเอาใส่ได้ในช่วงหัวค่ำของวันนี้ได้เลย หรือไม่เราก็ใส่ตอน พรุ่งนี้เช้าก็ได้นะครับ มีความเหมาะสมเช่นกัน นี่ครับต้นนี้เราก็ทำการตัดไปเมื่อเช้านี้นะครับ เนี่ยพอเราตัดเสร็จแล้วข้อดีก็คือจะทำให้ดินแถวๆนี้มีโอกาสได้รับแดดและได้รับลม ไม่ทำให้ดินตรงนี้แฉะจนเกินไป เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเราไว้หญ้าเพื่อที่จะคลุมดิน ป้องกันระบบรากไว้นะครับ แดดก็ร้อนแรงครับช่วงที่ผ่านมา สี่สิบ วันนั้นที่บึงกาฬนี่ ร้อนมากเลยครับนี่ครับสภาพที่ฝนตกมาเมื่อคืนนี่ มองไปไกลๆนี้เราจะเห็นภูเขาจากฝั่งสปปนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนั้น เราจะมองไม่เห็นตรงนี้เลย เราจะเห็นเฉพาะควันขาวไปทั้งหมดนะครับ เป็นเพราะว่าไฟไหม้ป่าอยู่บนภูเขานั้นไหม้มาตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับ สามเดือนสี่เดือนแล้วยังไม่ดับ เมื่อคืนนี้น่าจะถูกฝนนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ดับทั้งหมดมองไปทางโน้นเรายังเห็นควันอยู่ ตลอด สามสี่ เดือนที่ผ่านมาตรงนี้เราจะมองไม่เห็นภูเขาเลยนะครับ เพิ่งจะมาเห็นในวันนี้หลังจากที่ฝนตกมาเมื่อคืนนะครับ คาดว่า น่าจะทำการ ดับไฟได้ซะเป็นส่วนหนึ่งแล้วนะครับ มลภาวะทางอากาศของบึงกาฬจึงอยู่ในสภาพที่หมอก หรือว่าสภาพของควันปกคลุมอยู่ตลอด สามสี่ เดือนที่ผ่านมา วันนี้ก็ถือว่า โอกาสดีในการที่มลภาวะจะเริ่มดีขึ้นนี่ครับสภาพบนท้องฟ้าก็มีเมฆน่าจะมีฝนตกลงมาซ้ำอีก เราก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องมาจากฝั่งทางโน้นนะครับ โน่นน่าจะตกแล้วแถวๆอำเภอปากคาดนะครับน่าจะตกแล้วนี่ครับทิวทัศน์บ้านเรานี่คือต้นทุเรียนที่เราปลูกไว้หน้าบ้านนะครับอายุก็เข้าปีที่ห้าแล้ว อ่าเป็นพันธุ์ยาวลิ้นจี่ครับยังไม่ออกดอก เราลุ้นว่าปีนี้น่าจะออกดอกเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะบำรุงเต็มที่ จนกว่าจะถึงเดือนธันวานะครับได้ลุ้นดอกนะครับต้นที่หนึ่งกับต้นที่สองนะครับเราจะบำรุงเต็มที่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปครับตัดหญ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะดำเนินการใส่ปุ๋ยไปเลยนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ได้ใบชุดที่หนึ่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จากนี้ได้ได้ฝนมาแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเดี๋ยวก็คงจะออก ใบชุดที่สองต่อไปนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ